ก่อนหน้านี้ครับคุณทักษิณประกาศว่าจะไม่กลับเมืองไทย เพราะว่าคุณหมอเนี่ยให้ตรวจสุขภาพด่วนนะครับแล้วก็จะกลับภายในสองสัปดาห์ โดยล่าสุดคุณสุทธิชัยครับได้โพสต์ใน X บอกว่าสื่อออนไลน์กัมพูชารายงานว่าคุณทักษิณเนี่ยโผล่ที่พนมเปญ เพื่อร่วมงานฉลองวันเกิดปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของนายกฮุนเซน โดยเป็นวันเดียวกับที่คุณทักษิณ ขอเลื่อนกลับไทยนะครับโดยนายกฮุนเซนแจ้งว่าอดีตนายกรัฐมนตรีไทยคุณทักษิณชินวัตรและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย เข้าพักที่บ้านของเขาเมื่อคืนและเดินทางออกจากกัมพูชาเช้าวันนี้นี่เองครับ โดยคุณฮุนเซนเนี่ยเตรียมประกาศสถาปนาฮุนมาเนตครับ คุณลูกชายให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของกัมพูชา ก็เอาเป็นว่า ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ